สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับในช่องของ TheHighlands ค่ะ ซึ่งมีจะเล่นเกม Roblox เช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งมีจะเล่นเกม Roblox map ค้นหารหัส2นะคะ ตอนนี้ก็เราจะมาเล่นต่อค่ะทุกคน ซึ่งด่านคริสต์มาสเราเล่นไปแล้ว ไปต่อไปไปด่านหมู่เกาะบ้าง ไปด่านหมู่เกาะ เวทีหนึ่งบริจาค บริจาค10 Robux 25 Robux 10 Robux 25 Robux 50 Robux 100 Robux และ 1,000 Robux อ๋อ กว่าจะหาก็หาง่ายเหลือเกิน390ขอไปตัวใกล้ๆหน่อยนะว่าจะได้หาถนัด390 โอเค ลงไปได้ไหมอะลงไปได้ไหม ลงไปไม่ได้ หารหัสดู อันที่สอง เอามันง่ายจังเลยอะ810หรือเรียกว่า810ก็ได้810ไปเวที3มีกี่เวทีน่าจะเป็นร้อยมั้ง รหัสอยู่ไหนอยู่บนต้นไม้แน่เลย เป็นทะเลทรายค่ะทุกคน อยู่บนต้นไม้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าฉันไม่รู้อะ แต่ฉันเอ้ยนี่อยู่นี่977ใส่ไปเลย977เวที4มันต้องมีสีขาวนะต้องมีสีขาวนะ สีอ้าวทำไมเจอง่ายจังเลยอ่ะ774ง่ายกว่าด่านที่แล้วอีกแต่คริสต์มาสหาโคตรยากอ่ะ อ่ะ744นะ เดี๋ยวเราลองใส่ไปดิ744เอาไม่ถูกอ่ะ อ๋อ774เออไม่น่าทำไมเป็นผิด โอ้โหเวที5ยากแล้วยากเวที5ยากมันเป็นการไอ้เวที5มันเป็นแบบขึ้นเขาอะ อยู่ตรงกลางปะเนี่ยน่าจะเป็นกลาง อยู่ข้างบนหรือเปล่าข้างบนสุดเนี่ยของไอ้รหัสเนี่ย ทำไมเจอง่ายจังเลยอะ710หรือเรียกว่า710ใส่710 เวที6รหัสอยู่ไหนอยู่ไหน คือด่านทะเลทรายทำไมหาง่ายจังเลยอ่ะ ทำไมด่านคริสต์มาสหายากมาก ด่านทะเลทรายง่ายจังเลย รหัสในนี้ด้วยอาจจะมีหรือเปล่าในต้นไม้อ่ะไอ้ไม่ใช่ในต้นเนี้ย ต้นไม้บ้าน ต้นไม้บ้านมึงอ่ะ มีไหมเอ้ยเดี๋ยวเราไม่เห็นมันมีอ่ะ อาจจะมีหรือเปล่าแต่อาจจะมีตรงที่มันเป็นแบบยากๆอ่ะ เวที7ที่ยากเหลือเกินน่าจะมีทั้งหมด10เวทีหรือเปล่าเพราะว่า ไอ้ที่เป็นรางวัลน่าจะอยู่ตรงนู้นอ่ะ หนูรางวัลอยู่นู่นอ่ะ ไม่ใช่หรอ น่าจะไม่ใช่อ่ะ มันอยู่ไหนอะรหัสอ่ะ โอ้อยู่ข้างบน779ใส่ไปเลยใส่ไปเลย779ไป เวที7เวที7มันเหมือนเวที5เลยอะเวที5ก็เป็นขึ้นแบบเนี้ยเวที7ก็ขึ้นแบบนี้อีกเหรอ เห็นอันนั้นปะ ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่ารหัสอยู่ไหนอะของเวทีเนี้ยเวที7อะ เวทีเราไปเวที6เหรอเมื่อกี้พูดผิด อยู่บนนี้แน่เลย น่าจะอยู่ในนี้อะ ในเขาหรือเปล่าเหมือนเวที5เวที5ก็เจอแบบบนเขา เจอง่ายๆเนาะ อยู่บนต้นไม้แน่เลย อุ๊ย เสียงดัง อยู่บนต้นไม้แน่เลยฉันว่านะ นี่ปะ เจออยู่ไหนอ่ะไม่เจออยู่ไหน อย่าไปย้อนกลับนะ ให้ไปต่อไม่ใช่ไปย้อนกลับย้อนกลับไม่ใช่ละ ไม่เจอเมื่อไหร่จะเจอสักทีเนี่ย อุ้ย ไม่เจอสักทีนึงเลยอ่ะ หาไม่เจอ เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย เจอหรือยังอ่ะ เฮ้ยทำไมรหัสมันยากจังเลยไอเวที7อะ เวที8คือไปไม่ได้ค่ะทุกคนแต่ถ้าซารามันจะไปได้ อยู่ข้างหลังหรือเปล่าน่าจะไม่มีนะ เอ้มันอยู่ไหนอ่ะมันหาตั้งนานแล้วนะ ฉันหาเป็น10 นาทีก็ยังไม่เจอเลยอ่ะ เป็น10 นาทีเอ้ยไม่ใช่เป็นไม่ใช่ละเป็น2 นาทีละเป็น5 นาทีแล้วยังไม่เจอเลย ไอตอนที่ไม่ได้ข้ามเนี่ย5 นาทีละ ไม่เจอสักทีนึงเลยหาบนต้นไม้นี่อยู่บนต้นไม้หรือเปล่าแล้วมันเนียนไว้อะ น่าจะเนียนไว้ อยู่บนต้นไม้แน่เลยที่มันที่สูงอะ มันมีทั้งหมด2ต้นต้นนี้ด้วย ต้นนี้ก็ไม่เจอนะไอ้ต้นนี้ก็ไม่เจอต้นใหญ่แน่เลยต้นใหญ่ๆเนี่ย ไม่เจออ่ะ เจอหรือยังเนี่ย ไม่เจอสักทีนึงเลย เอ๊ะฉันมาหานานกว่า10 นาทีแล้วนะ ไม่เจอสักทีนึงเลยอ่ะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกฉันหน่อยนะว่าอยู่ไหน <coughs> เพราะว่าฉันไม่รู้จริงๆว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ มันหาไม่เจออ่ะ นานกว่า10 นาทีก็ยังไม่เจอ อยู่บนหาดทรายแน่เลยหาดทราย ลองดูดีๆดิดูดีๆหาดทราย หาดทรายน่าจะมีแล้วก็เสี้ยวไปเรื่อยๆเสี้ยว ฉันเสี้ยวไปครบด้านนึงแล้วยังไม่เจอสักทีเลย นี่หาไม่เจอเลยอ่ะ เออหาไปด้านหนึ่งแล้วนะ ไปไหนอ่ะรหัสอ่ะ เอ๊ะทำไมเวทีนี้มันยากจังเลยอ่ะเหมือนไอ้ด่านคริสต์มาสเลย ไอ้ด่านนี้ยากกว่าคริสต์มาสอีกคริสต์มาสง่ายกว่า แต่เวที4ของด่านคริสต์มาสอ่ะหานานกว่า25 นาทีกว่าจะเจอ อันนี้น่าจะ25 นาทีหรอมั้ง ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีกว่าจะเจอ ฉันก็เลยต้องข้ามไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันนานเกินไป ไม่เจอสักทีเลย <coughs> อยู่บนต้นไม้หรือเปล่า มันไม่เจออ่ะ ครบด้านหนึ่งแล้วด้วยก็ไม่เจอ ไม่เจอสักทีนึงค่ะคน อะไรได้แค่นี้ไปก่อนค่ะคนก็เป็นไงบ้างคะจากที่เราเล่นเกม Roblox ที่หน้าไปจอเจอค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน part 2นะจ๊ะบ๊ายบาย เจอกัน part 2